Initiate retreat.
Regrets. In the name of the light, healing
Legendary.
for you.
Double kill.
นี่
No one can
Healing.
for everyone.
นี่
Make it count. Healing prayers for you.
You have slain.
ฮิวให้เพื่อนไม่รอดเลยกลับเข้าสู่
Healing for everyone.
Mobile Legends อีกแล้ว อ้าว เหลือฉันคนสุดท้ายอีกแล้วเหรอ ไม่มีสิทธิ์เลือกเลย ไม่เคยมีสิทธิ์เลือกเลย เดี๋ยวนะ เล่นตัวนี้ก็ได้
There's nowhere for the evil to hide.
รา ฟาเอลโอ้โห ดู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 โอ้โห นี่ เทพธิดานางสวรรค์ชัดๆนี่นี่นางมีอะไรอยู่ อืม สร้อยผลึกคริสตัล แถมยังมีคาถาคริสตัลอีก แปลว่า เป็นเทพธิดาที่รวยมาก แถมสวยต่างหาก ชุดอลังมาก ดูจากสีในรูปก็คือแบบว่ามีความเปล่งประกายเนาะ ในบรรดาทั้งหมดนี้เรามีความเปล่งประกายมาก อืม
Welcome to Mobile Legends!
โอเคโอเคเอาท่าแรกกันเลย ท่าแรกนี่คือเป็นเหมือน
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
แสงทองตกใส่ หัวอย่างเงี้ย เอ อ
Smash them!
นี่ฮาวนี่ชื่อฟันเลอมาเอ้ย
All troops deployed!
พวกแกกินข้าวยัง เอ้ย
Initiate retreat!
ไม่มีใครตอบเลย ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเลย
May the light guide your souls.
โอ๊ยโอ๊ยลิงเหรอนี่ลิงเหรอ อืมอืมแกนี่ฝึกซ้อมกระบวนท่าโอ้ยเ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 อ้ยอีนี่ใคร อีนี่ใคร อีนี่ใครอุ้ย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 มีอะไรช็อตด้วย
Live the moment.
นี่แสงทองตกใส่หัวโอ้ยมันเพิ่มพลังเลยอ่ะ
Make it count.
มันเพิ่มพลังเลยอ่ะ เธอ เธอ อ่ะฉันเพิ่มให้ เออ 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 เอาสิ เอาสิ แสงทองที่ตกใส่หัว แสงทองที่ ตกใส่หัวแสงทองที่เออเออเออ
No one can quench the tide.
โอ้โห
Not
โอ้โห ตีกันจนตายตั้งแต่ตาแรกๆ โอ้โห ตั้งแต่ครั้งแรกนี่คือตีกันตายตั้งแต่แบบนี้เลยเหรอ รุนแรง ไปปะอื้อหือ
May the light forever shine upon the land of dawn.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสงทองตกใส่หัว แสงทองตกใส่หัว โอ้ มันมาละ มันมาละ มันมาละ
Do not gaze into the darkness. It stains your soul.
Healing
Prayers for you.
Initiate retreat!
แสงทองตกใส่หัว โอ้ย อีนี่ โอ้โห พลัง damage มันสูงกว่าเราอะ
Our fate flows like rivers crossed.
ทำไมมันเร็วอย่างนี้
Healing for everyone.
เดี๋ยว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 
We stand with the innocent.
เออเออ อะ ฉันฮิวให้
Healing prayers for you.
เออแสงทองตกใส่หัวสิ
You have slain an enemy!
หยุดนะ
The light
support เวน
only
นี่ฮิวให้
cannot for everyone.
ฮิวให้ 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 เข้าสิ เออเดี๋ยวฉันฮิวเดี๋ยวฉันฮิวเดี๋ยวฉันฮิวอย่าโดนป้อมตีตายก็แล้วกัน
Even your own eyes can deceive you sometimes.
ฮิ วเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
Destroyed a turret.
ฉันสวยและรวยแถมยังเป็นพยาบาลโอ้โหมันมาเด้อมันมาเด้อมันมาเด้อ ฮิว
Healing for everyone.
เออเออเพื่อน
Regrets.
ต้องรอดเพื่อนต้องรอดเพื่อนต้องรอด
So do I.
Shut down. An enemy has been slain.
โอ้โอ้ระวังระวังโอ้โหพลังอะไรพลังอะไรไอ้ฮิว
Healing prayers for you. Cherish what I have.
นี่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 โอ้โอ้โอ้อีนี่ใครอีนั่นใครอีนี่ใคร
Healing for everyone.
You are your own.
Master.
Initiate retreat.
Healing prayers for you. We stand with the innocent.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
ฮิว
Healing for everyone.
นี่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 แสงทองที่ส่องใส่หัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาหน่อยเพื่อนเพื่อนมาหน่อยเอาฮิ
Healing prayers for you.
วเออเออเออทุบมันทุบ
Fate flows like rivers frost.
มันทุบมันเออเอาแสงทองส่องใส่หัวไปโอ้ thank you มากมากเพื่อนไปใส่อ้ายไม่ให้ไปจะว่าไปบ้านเหรอน่าสงสารจริงๆเลยเจอแสงทองตกใส่หัวอ๋อโอ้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 
Healing for everyone.
ฮิวตัวเองก่อน เออ แต่มันไม่มีเลือด
Losing makes me cherish what I have.
หลังป้อมนะเธอ ทำไมไม่มีเลือดหลังป้อมเลย
In the name of the light!
เออแสงกระทบฝั่ง
Light, guide your soul.
มีทุกท่าเลยฉันมีทุกท่ามีทุกท่าพลัง damage น้อยเพราะว่าเป็น support
Enemy has been slain.
เออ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 ไอ้
An ally has been slain.
ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะโอ้โอ้โอ้
An enemy has been slain.
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตีป้อมก็เท่านั้นแหละทำไมป้อมแบบโอ้พลังป้อมเยอะจังเลยเนี่ยเราต้องได้เราต้องได้ทางนู้นตีได้สองป้อมแล้วทำไมเราอ่อนหัดแบบนี้เนี่ยทางนู้นเขาตีไปสองป้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออไปบนดีกว่านี่เออกดฮิวตัวเองไว้เออเออเสียงอะไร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 อืมกบกบโอ้โหอีเทพธิดาเดินช้ามากเดินช้ามากแกเดินช้ามากเอออ่ะอ่ะอ่ะ
The light is the only. We are the light bringers! Healing prayer for you. Healing for everyone. Your own eyes can deceive you sometimes.
Argus,
โอ้ยเธอ
forgive me.
ตายเลยอ่ะ
Initiate retreat.
เดี๋ยวนะบอกเพื่อนก่อน ข้างล่างก็มีนะเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบน
Request backup.
ข้างบนมาละ ข้างบนมาเธอ ข้างบนอ๋อเอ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 อจับมันที่จับมันที่โอ้โหคืออีนั่นเหรออีอะไรนะมันชื่ออันฟ้าใช่ไหม
Killing spree.
อ๋อแต่เพื่อนเก่งกว่า เพื่อนเก่งกว่า เพื่อนเก่งกว่าเพื่อน
Initiate retreat.
Healing prayer for you.
In the name of the light. You have slain an enemy.
Healing for everyone.
โอ้ยไม่ได้อ่ะเธอ
Live the moment. Make it count. Healing prayers for you.
You have slain an enemy.
เออมามามาฮิวให้เพื่อนนี่ไม่รอดไม่รอดแน่อย่างนี้ไม่รอดแน่แสงทองเรืองรองตกใส่หัวอ่ะอ่ะอ่ะแม่ง
Healing for everyone. Everyone regrets. Healing prayer for you.
Are the Lightbringer. Ally has slain the turtle.
เออเออเออช่วยฉันยิงหน่อยช่วยฉันยิงหน่อย อ่าฮิวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเธอข้างล่าง
Healing for everyone. Do not gaze into the darkness. It stains your soul.
ข้างล่างเธอไปข้างล่างสิ
Your team destroyed a turret.
อืมอืมอืมเธอเดี๋ยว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 
Healing prayers for you. May the light forever shine upon the land of dawn.
An enemy has been slain. Double kill. Your team destroyed a turret.
Healing for everyone.
Mega kill. Backup.
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าง ล่างอีอีไลลาทีมนู้นอ้อมหลังละฉันเห็นฉันเห็นเดี๋ยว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 อีนี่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 ต้องไม่รอดอีนี่ต้องไม่รอดเดี๋ยวเดี๋ยวอีนั่นอีโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวฉันก็จะไม่รอดเหมือนกันเนี่ย
You are your own master.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
โอ้ยอย่ามานะอย่ามาอย่ามา ฉันกลัว
Your team destroyed a turret.
Healing prayers for you. No one can turn back. In the name of the light.
Initiate retreat.
โอ้โหไม่อยู่จ้าไม่อยู่จ้าเอาเธอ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 เข้าสิ
Do not gaze into the darkness.
Healing prayers for you.
It stains your soul.
Killing spree.
เออ
Healing for everyone. Our fate flows like rivers cross.
นึกว่าจะตายซะละเน็ตเน็ตฉันเป็นอะไรมาฮิวจ้ามาฮิวจ้า
Healing prayers for you.
มาฮิว จ้า
We are the Lightbringers.
It counts. Healing for everyone.
Ally has been slain.
Help me help me help me
No one can turn back time.
ฮิวตัวเองก่อนฮิวตัวเองก่อน แกจะไปเหรอแกจะไปจริงๆเหรอแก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 อีนั่นอยู่นั่น
Not even angels. Healing for everyone.
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่นี่นะมันอยู่นี่โอ้ย
Double kill.
In the name of the light, healing prayers for you.
เออเดี๋ยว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 มาตรงนี้มาตรงนี้เธอเธอมาตรงนี้ก่อน
Healing for everyone. May the light forever shine upon the land of dawn. Healing prayers for you.
เดี๋ยวนะข้างบน คีย์บนคีย์บนค่ะ
Godlike.
โอ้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 โอ
We stand with the innocent.
้ แต่ละแต่ละ
Healing for everyone. We are the Lightbringers.
โอ้ยมีอะไรใช้ให้หมดมีอะไรใช้ให้หมดโอ้โหจะแตกแล้วจะแตกแล้วโอ้โห
Healing prayers for you.
นี่อ่ะอ่ะอ่ะแสงทองแสงทองตกใส่หัวเออเออเออเพื่อนไปดันป้อมมาที่จริง support ต้องอยู่ด้วยหรือเปล่าทำไมฉันต้องมาเคลียร์คลิปอยู่ตรง
May the light guide your souls.
นี้ด้วยเนี่ย
Healing for everyone.
Legendary!
Everyone regrets. Healing prayers for you.
So do I.
In the name of the light.
โอ้โหเธอ help me someone help me someone help me โอ้โห
Healing for everyone.
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
You are your own master.
ไม่อยู่เลยเด้อ
Healing prayers for you.
โอ้โห นั่นไงมันมาละมันมาละมันมาละมัน มาละ
Our turret has been destroyed. Monster kill!
เดี๋ยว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 ยังไง
Healing for everyone.
เออเออสับมาสิสับมาสิ
Healing prayer. We are the Lightbringers.
Ally has slain.
เออพอเพื่อนมาแล้วเราก็จะเก่งขึ้น
An enemy has been slain.
Healing for everyone.
<laughs> ที่จริงแกงมารุมมันแกงมารุม ตุ่มตุ้มแล้วเออ
Even your own eyes can deceive you sometimes.
ฮิวให้ฮิวให้ฮิว
Healing prayers for you.
ให้ฮิวให้ มาไลลา
Healing for
ฮิวให้
Your team
everyone.
ฮิวให้
destroyed a turret.
Only thing you cannot shatter.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ตรงกลางกันเหรอ
Initiate retreat.
Everyone regrets. In the name of the light, healing prayers for you.
นี่ นี่นี่
Double kill.
นี่
No one can turn back for everyone.
Healing Team destroyed a turret.
นี่เออเอาป้อมไหนเอาป้อมไหนเลยเธออ่ะ
Legendary.
Healing prayers for you.
ฮิวฮิวเทพธิดาพยาบาลมาแล้วจ้าเออ
Even your own eyes.
เออเออเออเจอสับหน่อยอีตัวใหญ่นี่สับแรงมากสับทีนี่เกือบครึ่งป้อมเลยอ่าตำนานนองเลือด
Victory!
เป็น support ไม่ได้ เอ็ม วี พี แน่นอนฉัน เลขที่ออก หกหนึ่งเก้า อืม ก็ถือว่าเราเล่นดีอยู่นะ เราต้องเป็นผู้เล่นที่ดี เราต้องกดไลค์ให้เพื่อนด้วย อ่ะ กด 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 กดไลค์ให้ทีมแดงด้วย เก่งเหมือน